ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Thunderdome Stadium นะครับโอ้โหรังเหย้าของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดต้องบอกว่าสนามแห่งนี้พร้อมที่จะใช้งานในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงแล้วนะครับหญ้าเนี่ยปรับปรุงแล้วดีมากเก้าอี้ก็เต็มเหนียวเลยครับเรียกว่าเป็นสนามที่พร้อมมากและก็สวยงามมากรอให้แฟนบอลมาชมมาเชียร์ที่สนามเยอะๆนะครับแล้วก็วันนี้ผมมาที่ Thunderdome Stadium ผมมาเกาะติดงานที่เมืองทองเปิดตัวสโมสรสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงบรรยากาศจะคึกคักแค่ไหนเสื้อเมืองทองจะสวย แบบไหนแล้วก็ที่สำคัญคือเป้าหมายของสโมสรเป็นยังไงไปติดตามเลยครับผมเกาะติดมาให้ดูทั้งคลิปเลย สุดยอดครับสนาม Thunderdome Stadium ปูหญ้าใหม่โอ้โหหญ้าเนียนระบายน้ำดีนี่ครับรังเหย้าของกิเลนผยองฤดูกาลใหม่ก็มาเจอกันเมืองทองเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะเพราะโหผมเนี่ยมาอยู่ในสนามแล้วก็ต้องบอกว่า ขลังอะสเตเดียมใกล้ชิดกับพื้นหญ้าเลยแล้วก็แฟนบอลก็มาชมมาเชียร์กันเยอะมากันเยอะๆนะครับเมืองทองปีนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช็อปของเมืองทองนะครับนี่เขามีสินค้าเนี่ยเสื้อแข่งฤดูกาลที่แล้วลดราคาเนี่ยมาอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็มีของอะไรอีกมากมายแล้วก็ที่สำคัญคือเสื้อฤดูกาลใหม่เนี่ยเขาจะเริ่มเปิดขายคือวันที่ สิบสาม นี้นะครับก็คือแมตช์แรกที่เมืองทองเปิดบ้านเจอกับเชียงรายมาอุดหนุนกันได้เสื้อใหม่ ในวันนั้นส่วนเสื้อเก่ามาอุดหนุนกันได้ทุกวันที่ช็อปนะครับ
เราต้องการยกระดับฟุตบอลไทยให้สูงที่สุด มันอาจจะมีนักเตะที่ที่ก้าวข้ามความเป็นเมืองทองไปแล้วไปเล่นในเวทีที่ใหญ่กว่า แต่เราก็จะมีคนที่เล่นทดแทนแต่สังเกตว่าเราเราเคยเสียหมายเลขสิบเมื่อปีแล้วอย่างเมอร์ไซเยปีนี้ได้ธนวัฒน์มา แต่ว่าโอเคอาจจะต้องใช้เวลาในการรอเขาซึ่งผมว่าใกล้แล้วใกล้แล้วที่ที่จะมา เรามีผู้นำในสนามอย่างอย่างพิชาอุทา แล้วก็การกลับมาของทริสตองโดผมว่าหลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงศักยภาพของวิลเลียมพ็อปนะครับแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติใหม่ด้วยที่เราดูความความต้องการของทีมนะครับโจทย์โจทย์การทำดีปีนี้อยู่ตรงนั้นแล้วเราเราคิดว่าเรา fix ปัญหาตรงนั้น
ก็ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทุกคนรู้ ก็ everyday better ครับ ก็ที่อังกฤษเป็น more physical ครับ ก็ more tactical ก็ที่ไทยแลนด์เทคนิคดีดีมากครับ ก็ขอกำลังใจมามาเชียร์เมืองทองที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับ
อยู่กับเตอร์วิริเทพป้อมพันธ์เป็นไงเตอร์ฤดูกาลนี้
ก็เต็มที่ครับ เพราะว่าเหมือนเราก็ทุกคนก็สานต่อจากฤดูกาลที่แล้วด้วยแผนการเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า อ่า
ก็คือโค้ชมาริโอเขาก็เพิ่มเพิ่มบางอย่างให้เราครับแต่แบบด้วยตัวใหม่ๆด้วยก็ต้องที่ผ่านมาก็ใช้เวลาพอสมควรแบบกว่าจะจูนเข้าระบบเพราะว่ามีคนที่ออกไปเยอะเหมือนกัน
อืม อืม อ่า อ๋อคิดว่าเปิดฤดูกาลจะดีกว่าซีซั่นที่แล้วไหม
ก็พยายามเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยเล่นในบ้านด้วย
อืม
แล้วก็สี่นัดแรกก็ค่อนข้างที่จะหนัก
อ่า อ่า
เราก็พยายามอย่างน้อยก็คือเราก็สู้ให้สุดเราเริ่มต้นดีอะไรดีอย่างเงี้ยแล้วมันก็ผมก็มองว่ามันน่าจะน่าจะดีกว่า
อืม
ก็ต้องก็ต้องรอดูนัดแรกครับ
โอเคสุดท้ายฝากแฟนบอลเมืองทองหน่อยเตอร์
ครับก็ฝากแฟนบอลเมืองทองนะครับ ในวันอาทิตย์นี้ครับอยากให้แฟนบอลเริ่มฤดูกาลแล้วเราห่างหายกันไป
อ่า
สองสาม เดือนแล้วครับ ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ
ใช่
เป็นกำลังใจให้พวกผม แล้วก็น้องๆหลายๆคนก็ขึ้นมาครับ น้องๆทุกคนเก่งอยู่แล้วครับ ก็อยากให้กำลังใจน้องๆ เพื่อในอนาคตเนี่ยเราอาจจะกลับไปสู่ในจุดที่เราเคยอยู่ก็ได้ครับ
ได้ขอบคุณมากเตอร์
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้อยู่กับนักเตะใหม่เมืองทองอีกหนึ่งคนนะครับโจแจ๋วสุดไปพรหมราชสวัสดีครับโจแจ๋ว
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างกับการมาอยู่ที่นี่เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ ก็ดีครับผม รู้สึกดีครับ
ดีนะ
มีความสุขครับอยู่นี่ครับผม
เออ ตอนนี้เป็นไงเรื่องของการปรับตัวมาอยู่ที่นี่คือบอลของมาริโอแท็กติกค่อนข้างเยอะเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งซ้อมได้เดือนนิดๆ ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็เรียนรู้ไปเรื่อยครับ
อ่า
ครับ
ตั้งเป้ากับตัวเองไงว่าปีนี้กับเมืองทองไงบ้าง
ตั้งเป้าก็ก็ให้ให้ให้ได้ลงเล่นเยอะๆก่อนครับ
อืม
แล้วก็พวกเป้าหมายพวกยิงประตู assist ก็ ก็เอาไปทีหลังครับผม
ไว้ที่หลังอะก็คือเล่นเพื่อทีมก่อนนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับไม่ไม่ถึง
เออ ท้ายฝากแฟนบอลเมืองทองฤดูกาลนี้หน่อยให้กำลังใจเราหน่อย
ก็สุดท้ายฝากแฟนบอลเมืองทองนะครับผมก็ช่วยมาเชียร์ทีมเมืองทองของเราในบ้านเยอะๆครับผม
เออ
วันอาทิตย์นี้ครับเราจะเก็บสามแต้มให้ได้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับโจแจ๋วครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในงานเปิดตัวสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่จะสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับได้ชมบรรยากาศแบบจะเต็มแล้วทั้งชุดแข่งขันนักเตะเป้าหมายและก็สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผมว่าแฟนๆฟุตบอลไทยลีกแฟนเมืองทองจะเต็มอิ่มกับคลิปนี้แล้วกันขอบคุณทุกการรับชมนะครับที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Facebook YouTube ของ Siamsport จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทีมงานคัดสรรมาให้ทั้งฟุตบอลไทยและก็ฟุตบอลต่างประเทศรวมไปถึงฟุตบอลเจลีกนะครับวันนี้ผมต้องซุยไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ